สบายดีสบีดอยมาหาตาเมกอีกเด้อ ซื้อแอปเปิ้ล แซ่บมาสู่คนกิน แอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
มื้อแรงสิปิ้งเป็ดบ่อยู่กินปิ้งเป็ดนำมาบ่
แล้วแล้วบังสถานการณ์ก่อน <laughs> ไปตลาดแข่งพ้นมาพ้นตกหันนำทาง ได้ปลาทูสองกิโล แปดสิบพันโลสี่สิบ ปลาทูงามๆ อันนี้ก็โลหนึ่งสี่สิบซื้อมาให้ตาเมฆนางลุงกิน <laughs> แซ่บบ่กินได้ไหมลุงแซ่บได้แอปเปิ้ลน้อยๆนี่นะหวานได้ ก็ต้นหอม หอมรวมหมากหุ่ง รายการแม่หมอนไปตลาด อันนี้ของแถมดอกไอ้นะ ซื้อบะหงน้ำเพลินแล้วเพลินก็แถมในหมักกระถิน คนหูกัน
เอามาพี่เจ๊หันใส่งูเหมือนกัน
ซื้อติ๊บเข่า
ไม่เท่ามาแล้วก็ได้อันกินหมักไหมหมักตอกพี่น้องเอ้ย
หน่วยหาสิบพันกีบแพงแพง
อีแม่แล้วหมักไปตลาดอีแม่แล้วหมักเสียเงิน
โอ้ยบ่เสียเงินก็บ่ได้กินนะลูกเอ้ย ซื้อแสนหนึ่งสองหน่วย ได้ติ๊บเข่างามใส่เข่าเลยมันหน่วยใหญ่ไรมันบ่ขัด
หน่วยเท่าไรแม่
ใส่ทำนี่พอดีกิน
หน่วยเท่าไร
หาสิบพัน
ห้าสิบ
หน่วยหนึ่งห้าสิบ
ปลาตุ๊ก
แสนหนึ่ง เขาว่าหกสิบผม สองหน่วยนี่แสนหนึ่ง
นี่หน่วยสามสิบแม่
โอ้โหสั่นหนาแล้ว
ขนาดบ่
อืม ชาตินี้บ่มีได้ติดเข่าหน่วยสามสิบ ก็ประแดก ประแดกแซ่บประแดกนัว
เขาให้เลยเด้อเงินค่ะประแดกชุดนั้น
ซื้อเศร้าพันกีบอันนี้ไม่ได้เอาฮอลโล อันนี้ก็เศร้าบาทสิบพันกีบ
โอ้ยอีแม่มาดีใจว่องๆมาเนี่ย
อันนี้ก็ ผักโขมมันถือสี่มัดสิบพันกีบ
เอาปลาทูเราไปอันนี้ก่อนพี่น้อง
ก็เลยซื้อ
สิปิ้งปลาทูก้อยสมัครริมไม้ก็เด้อ
ซื้อหมากเล่นไม้มาหมากหนึ่งสิบห้าพันกีบ หมากเดียวต่อกับบรุษ
ก้อยสปาก่อน
ไปเห็ดโลดเลยอยากกินก็เห็ดโลดเลย อยากยังก็เห็ดกินเนาะว่าแต่อยากว่าท่านซะ กินสำเฮาเฮามี เงินเฮาสำนี่เฮากินสำนี่ ท่านซะ มังหงนี่ก็สิบพันกีบนี่สามบาท
โอ้โหข่าวเนี่ยแม่
รายการแม่มอนไปตลาดได้สำนี่
เอาเลย
ฮะ ว่ายัง ฮะแม่พี่ว่ายัง
ในโทรศัพท์แม่นะ มึงลงลงโฆษณามึง
ล้างมือก่อนเด้อ ฝนตก จะเอาแต่น้ำฝนเลยเนาะ
เอาขามาเสร็จ
เอาขามาเสร็จนะนั่งลูก มันมาเนี่ยไปล้างนะล้างนะใส่จานมากินเนี่ย เอาไปล้างก่อน แอปเปิ้ลนะ
กินแล้วเฮาก็กินแล้วบ่ได้ล้างลูกเฮาก็กินแล้วบ่ได้ล้าง
ล้าง
แม่มันพากิน
ร้านอยาก อยากแห้งก็เลยบ่ได้ล้าง
เอาไปล้างลูก
ก็เลยกินล้างซะก่อนยังมากินเบิ่งซีมเบิ่ง
เออ ขี้พุ่นขี้พินน้ำตลาดตะลี
อืมแซ่บเลย
กินกับอันนั้นแม่
อืมแอปเปิ้ลอะไรแซ่บ
เจียวเกลือมันจะออกเปรี้ยวๆหน่อยนึง
พอดี เปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวานพอดี มาตลาดแต่ละเถื่อลืมกูเถื่อซื้อที่เขา ถ้าไปซื้อในห้างมาเขาขายโตแห้งบ่ได้
แม่นแหละเฮาก็สิไปซื้อหน่วยน้อยแล้วมาไว้ใส่อยู่กับลูกสองสามคน
อันนี้ซื้อในบ่อนบ้านนอกเขามานั่งขายได้นี่นะจังได้นะ ซื้อในห้างน่ะบ่ได้
เจ๊ยังจะสิสุกบ่แม่นี่
ซื้อมาไปลวกกินผมมันถือ ไปตลาดแรงมือนะฮะ สองหมัดสิบห้าพันเขาผมโอ้ว่ะ
อ้าว ล่างมันไม่รู้
ทำผัดแพงแท้ว่าเขาผมก็ได้
คันซ้ำมาเด้โอ้ยขถาดก็บ่ได้อีกลูกเอ้ย
เออ
ลองดูนะคะ เออ
แม่พี่ให้หอมแก้มหน่อยมั้ย
ยืมในเด้อเงินซื้อใบประกาศสองแสน
แต่ บั
เออใบอันนั้นใบคำมอง
อ่ะกินกิน
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลมาลูก แอปเปิ้ลมาใหม่เบ้อ แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล เอาว่าไหม ว่าให้ปลาลุงพังไหม แอปเปิ้ล เพิ่นว่าแอปเปิ้ลเมื่อกี้นี่ แม่มันได้ยินแอปเปิ้ลเพิ่นว่า
ก้อยกินกับข้าวเจ้าแม่เคยกิน
เป็นฉันกินข้าวเจ้าก็ไม่แม่นมันเบื่อ
เด็กน้อยเขากินข้าวเจ้านะเขาก็เลยซื้อข้าวเจ้ามาเขาไปซื้อข้าวเหนียว เขาเห็นลูกเขากินข้าวเจ้าดีเขา
มาตลาดสวยแล้วท่านข้าวเจ้าเขาขายถือนะโลสักสองพัน
เอ้ยแม่จะได้ข้าวเจ้าโลสามพันบ่
ไปใส่
เพื่อนนะสาวแสงเราขายโลสามพันเนี่ยเขาซื้อมาเนี่ย
แม่นบ่
เออ
เออเมื่อไปสิไปซื้อน้ำมันก่อนซะ
เออโลสามพัน
โล งามบ่แหละ
งามมันเด่นในทางเลย
เออสิซื้อตั้งหาโล
เราก็ซื้อหาโลแสนหนึ่งนะ
คอยกระมักกินคือกันเลยข้าวเจ้า หุงในหม้อกันยังกินบ่เบิดอยู่ฮะ อุ่นไว้มื้อเช้านี่ก็ หุงคืนนี่
เบิดเลย เพื่อนเขาเบิดได้แม่เขาเจ้าได้แม่
เขาในติ๊บมดก็เลยหุงเขาไว้ถ้าเบิ่นกิน
เบิด
เพิ่นก็เฮ็ดกินรอบดึก
ซ้ำ ไม่ได้ซ้ำพักในจานนั่นไว้ให้บักเมฆกับอีลุงกิน เขาหมักกินพักเพิ่นพักเพิ่น
โอ้ยเนาะท่านผู้สิมาพี่ก็ซื้อมานำด้วยหนัง ทอยเลยเรียบร้อยอ่อนอ่อน
แล้วก็ถือมา
หนังค่ะคิดว่าสิบ่ได้มาพี่นะ
เอาขึ้นได้แล้วคืออยากมาพี่ แค่ว่าสิบ่มาแล้ว
ซื้ออันนี้มาให้ตาเมฆกินนี่จังมานี่จังเวนี่ได้ขึ้นฮอดร้าน เห็นมักกินแอปเปิ้ลนะ
เบิ่งหน้าผากค่ะ ยังไปอาบน้ำได้ตื่นนอน
เห็นเพิ่นมักกินแอปเปิ้ลก็เลยซื้อนี่มาสมาฮอดบนนั้น
กินข้าวก็มาลายแม่
บ้านผักตะต่องผัดพ้นผัดห้ำซะ
งดนมเด้อกลางเว้น
ไม่ต้องให้กินนมให้กินแต่ยามกลางคืน
แม่ว่างดหมู่บ้านนี่ว่างดเบิดหากล่องทั้งกลางเว้นกลางคืน
หัวอีก
แล้วแม่อะไรบอกยังเขาหายมัน
เอ้า
อืม
ให้ให้มันนอนหั่นแหละมันบ่นอนมันตัวกินน้ำตัวกินนม
ไม่ต้องกินดอกนมให้กินข้าวเด้อ
มันตัวกินนม
กินข้าวได้เด้อลูกเด้อไม่ต้องกินนมเด้อ บ่อ้ายบ่กินเด้อนมเด้อใหญ่เลย มื้อแรงอย่ากินกินตอนนอนยามคืนเด้อกลางเว้นไม่ต้องกินเด้อ
แต่แรงกินช่องกล่องได้แล้วนะ
นอนมื้อแรงนี่กินแล้วนอนเลยรับเลย ฮะ
ได้หนูกินบัดสองกล่อง
กลางคืนสองกล่องสามกล่องสามกล่อง
เกือบกล่องที่สามเลย
กินเลยก็เหี่ยวฮะเปลืองแพมเพิร์สอีก
ให้มันกินข้าว ผ่อนนม
แพมเพิร์สกับนมแพมเพิร์สกับนมอยู่
พยายามผ่อนลดนมมา บ่ให้กิน
ตายแล้วเฮา
เปลืองแผ่นเพิดกับคนมาแพง
แป๊บเดียวเบิดแป๊บเดียวเบิด กลางเว้นนี่เบิดไปหาหกแผ่นแม่ บ่ใส่ก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยคนบ่ฮู้บอกขี่บอกเหี่ยว ขี่ห้วยขี่ลาดนั่นแม่เนาะ
ขี่ก็บ่ว่าว่าขี่เหี่ยวก็บ่ว่าว่าเหี่ยว
ใส่บ่ได้
อยากเหี่ยวนี่เหี่ยวโลดอยากขี่ก็ขี่ใส่โลดนะแล้วท่านซะ บ่บริสน
มันสอนบ่เป็นเด็กน้อยบ่เว้าเนาะแม่
อืม
มันสิบ่ฮู้แนวสิสอน
เคยเว้าแล้วที่เคยเว้าหั่นนะว่าขี่เหี่ยวนะที่ผ่านมาหั่นนะ
เฮ็ดได้จังว่าลืมเนาะ
ไม่ได้เพิ่นว่าบ่บ่เว้า เก่ายังว่าเหี่ยวเหี่ยว ขี่ขี่ยังเว้า บัดนี้เพิ่นบ่เว้าเป็นไดจังบ่เว้านับก็ในหนึ่งฮอดสิบพวมหั่น
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ นับเบิ่งหา หนึ่ง หนึ่ง สอง
เบิ่งได้แม่เบิ่งเจ้าอยู่ได้
สาม สี่ห้า นับเบิ่งหา หก เจ็ด แปดเก้าสิบ โอ้ยเท่าตาฮิป เท่าตาตี อาเจ้าฮิปอาเจ้าตีอาเจ้าฮิปอาเจ้าตี ขาดเถอะเนาะ
จะซื้อยังแม่นี่แม่
เสือซ่อนในกางเกงใน
ซื้อดุแท้เจ้านี่
บริซื้อดุแล้วเสือมันก็บ่เป็นตะหนุ่งเลยอยู่เฮือนนั่นก็ได้
ห้าสิบพันกีบแม่นบ่
ซื้อไหม
ต้องย่องมือมันจังบ่นั่นมันจังบ่เตะมือ
เออเขาบอกหกสิบเขาหาสิบ
ห้าสิบ
กางเกงในก็สองตัวสี่สิบมันว่าตัวหาสิบตัว ตัวอะไรวะ ตัวเศร้าหา สองมันตัวเศร้า สี่สิบพัน
ตัวนี้คือใหญ่กว่าตัวสีบัว สีบัวคือน้อยเนาะ
สำคัญนะ
บ่ซ้ำได้ นี่เด้
ยาไปแล้ว
เออ
พอดีอันเก้าสิบพัน เออเก้าสิบพันซื้อขานคนโน้น้อยสิบพันพอดีแสนหนึ่งซื้ออาหารนางอะ พอดีแสนหนึ่งหมดเงินหลายแสนมาตลาดก็ได้ ทิปเขาก็แสนหนึ่ง น้ำมันนี่น้ำมันนี่หมดจะสามแสนสี่แสนไปตลาด
เงินหลายแสน
กันไปแล้วก็เบิดอืมคิดว่าสิซื้อแต่เล็กๆน้อยๆแล้วไปผัดพ่อซื้อมาตลาดแล้วก็
บ่เล็กน้อยดอกเจ้าไปตลาดยามใด
อืม มันบ่น้อยเป็นพวงมาแม่หมอนเขาได้ไปตลาดแล้ว โอเค อ่ะโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็มายามลูกยามหลานซื้อแอปเปิลมาให้ตาเมกกินโอเคบาย